สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดกาชา Awake ตัวใหม่นะ น้อง Swan Claire นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยน้อง Swan Claire นะนี่ครับ เป็นอดีต Six Wing นะครับ เป็น supporter นะครับ Awake supporter จุดเด่นคือมี debuff ลด defense ศัตรูได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นด้วยนะ ถ้าไม่ตายเนี่ยทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับ พี วี อี ในทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับ แนะนำให้เปิดเลยนะครับตัวนี้เก่งมากๆใน พี วี อี นะครับ เอส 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 เลย ส่วน พี วี พี เนี่ยกลางๆนะครับ ไม่ได้โดดเด่นมากนะ คอนเทนต์ พี วี อี พวก World Map นะครับ เหมาะมากๆนะครับ ที่จะเอาไปลุย พวกบอสกิลอย่างเงี้ยเหมาะมากๆนะครับ โอเค ไม่รอช้าแล้วครับวันนี้ ลุยเลยดีกว่านะ นี่มีตัวดำอยู่ เจ็ดพัน นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ให้น้อง Swan Claire มาไวๆแล้วกัน เอาละ เราจะเปิด ตั๋วฟรีไปก่อน ชิวๆไปนะครับ เอาเลิกเอาชัย เพื่อที่ว่า สิบ โลเราจะได้ออกเลยยังไงล่ะ อ่าสำหรับน้อง Swan Claire เอาละครับผม สิบ โลแรกครับ มาเลยนะจ๊ะ น้อง Swan Claire Nuetae Channel รออยู่นะลูก กล่องมาลูก โอ้โห ไม่มีกล่องเลยนะครับ สิบ โลแรก ม่วงเลยทีเดียว อืมเอาละครับ ต่อไปครับ โลที่ ยี่สิบ ครับ คุณ Swan Claire คะ มาหา Nuetae Channel หน่อยนะ โลที่ ยี่สิบ นะฮะ โอ้โห กล่องก็ยังไม่มาอีก อุ้ย หลุด rate โอ้โห หลุด rate เป็นใครครับนี่
땅은 아닌 것 같으니까.
โอ้โห
조디악 나이츠의 전 조디악 나이츠의 전갈. 수락의 마녀. 처음 뵙겠습니다.
โอ้ มาตัวสุดท้ายเลยเหรอ
대침식전을 선도한
เอส เอส
모두에게
เจียน่าครับผม เฮ้ย เรายังไม่มีเจียน่าเหรอเนี่ย เฮ้ย มีแล้วนะเจียน่า ผมเคยมาเรียงอยู่สามตัวไม่ใช่เหรอ เจียน่า โอเคครับ หลุดเลทครับ โลที่ ยี่สิบ ครับ ต่อไปครับ โลที่ สามสิบ แล้วนะฮะ น้อง Swan Claire มาหน่อยครับผม ฮึบ ต้องมาแล้วไหม โอ้ ยังอีก โอ้ย ม่วง อือหือ ต่อไปครับ โลที่ สี่สิบ ครับ น้อง Swan Claire มาหน่อยครับผม ฮึบ โลที่ สี่สิบ โอ้ my god ยังไม่มา ต่อไปครับโลที่ห้าสิบแล้วนะ หนึ่งในสามแล้วนะครับ น้อง Swan Claire มาหน่อยเลยครับผมฮึบ ยังไงสิโลที่ห้าสิบแล้ว โอ้โหไม่มีกล่องเลย อืม โอ้ my god โลที่หกสิบนะฮะทุกคน มาหน่อยนะจ๊ะ โลที่หกสิบโอ้โหเงียบกิ๊บ โอ้มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ยังไงกันสิหกสิบโลแล้วยังไม่มีกล่องเลย โลเจ็ดสิบเป็นกล่องแล้วเป็นหนูเลยได้ไหมครับ Swan Claire ครับ ซิกวิง มาหน่อยเถอะ เฮ้ย โอ้โห เงียบเกิน เจ็ดสิบโลผ่านไปเงียบกิ๊บเลย ต่อไปโลที่แปดสิบแล้วนะฮะ มาหน่อยเลยครับผม Swan Claire อือหือ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรผิดพลาดไหนแล้วล่ะ เอาละครับโลที่เก้าสิบครับต้องมาแล้วฮะจุดนี้ ฮึบ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god โลที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ แปลกๆแล้วอ่ะ โอ้โหถ้าเรียกน้องไม่มาอย่างนี้ต้องเรียกเจ๊แล้วป่ะ เจ๊ Swan Claire มาหน่อยนะจ๊ะ Nuetae Channel รออยู่อยากใช้นายมากอุ้ยอยากใช้อยากใช้เธอมากเลยเจ๊ Swan Claire มาหน่อยเถอะร้อยสิบ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเราต้องใช้ มีมเทพเจ้าเรียกแล้วว่ะทุกคน ลำบากอยู่งั้นเหรอ อย่าเพิ่งท้อแท้สิ นี่มันเพิ่งร้อยสิบโลเท่านั้นเอง ยังหนทางอีกยาวไกล <laughs> ไม่เกลือหรอกนะ อีกตั้งสี่สิบโล ยี่สิบโลนายก็ต้องได้แล้วล่ะ ดูอย่างฉันสิ อยู่ท่ามกลางทะเลหนาวเหน็บฉันยังรอดมาได้เลย อย่ายอมแพ้ ได้ครับพี่ ไปครับร้อยยี่สิบแล้ว เฮ้ย เออหลุด rate อีกแล้วอะไรวะ โอ้โหนี่ตั้งแต่เปลี่ยนเป็น global นี่มันได้ยากได้เย็นมากเลยเนี่ย
조진이라고 합니다.
ปกติ Awake ผมเนี่ยถ้าได้มีตู้นี่ไม่ค่อยได้หลุด rate นะ โอ้ my god ไม่น่ารอดแล้วว่ะทุกคนโอ้โหได้ คุณพี่ Terminator ด้วยโอ้โหมีเหมือนไม่มีฮะ โอ้เอาละครับผมร้อย สามสิบแล้วโอ้ Swan Claire สุดยอดเลยนานๆเปิด Awake ทีก็โดนจนได้ครับการันตีเนี่ย มาฮะ Swan Claire ไม่ออกจริงดิ โอ้โหจริงอ่ะ โอ้ยโอเค ไม่รอดแล้วล่ะ โอ้ my god ไปครับผมการันตีไป โอ้โหอะไรครับเนี่ยทำกับ Nuetae Channel ได้ลงคอ จำไว้เลย
대침식전을 선도하는 신참 카운터 히로 주방 담당 리코리스 신디 리퍼야. 안녕하 세요.
โอ้โห
사- 조진이라고 합니다. 조진이라고 합니다.
ตัวสุดท้ายด้วยแหละดูทรงแล้ว นั่นไง
이 만남이 종국의 어떤 결말을 맞이 할 지
โอ้โห Swan Claire ครับ
기대하고 있답니다. 당신의 팬으로서.
ไม่ดีใจเลยสักนิดเพราะการันตีไอ้บ้าเอ้ย โอเค เรียบร้อยครับผม Swan Claire ครับการันตีไปฮะทุกคน โอ้โห ก็ โดนการันตีกันไปครับเพื่อนๆแต่ขอบอกเลยครับว่าน้อง Swan Claire นะครับคุ้มจริงๆนะครับ ถึงการันตีก็ต้องเอาครับเพราะว่าเป็นตัว debuff ที่ดีโคตรๆจริงๆนะครับ ใน พี วี อี นี่ไปได้ทุกคอนเทนต์จริงๆนะ ก็ใครที่ลังเลนะครับที่จะเปิดตัวนี้นะผมแนะนำครับเปิดเลยนะครับผมโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม บ๊ายบายเจอกันจ้า
배역을 가리는 편은 아니지만 선역보다는 악역을 선호해요. 음, 의외라는 표정이네요. 왜 그런지는 저한테 직접 묻기보다 이 회사 여성분들의 반응을 살펴보는 게 어떨까요?